ทุกคนอยากจะบอกว่าเป็นคนขี้ลืมจริงๆเลยนะคะลืมแล้วลืมแบบลืมสนิทเลยนะ แล้วโอว่าโอลืมแล้วนะ ผู้ซื้อหรือเจ้าของก็ลืมจริงๆดูสิคะโฉนดอยู่ที่โอนะคะพร้อมกับหนังสือมอบอำนาจ ลูกค้าไม่ทวงเลย ไม่ถามเลยนี่หนังสือมอบอำนาจบัตรประชาชนพร้อมทะเบียนบ้านพร้อม นะคะ เนี่ยทุกอย่างพร้อมหมดแล้วหนังสือมอบอำนาจสัญญาซื้อขายทุกอย่างเลย รวมถึงโฉนดนะคะ ดูสิ โอเป็นคนขี้ลืมลูกค้าซื้อแล้วโอลืมส่งให้แล้วลูกค้าก็ไม่ทวงโอเลยนะคะโอเชื่อว่าลูกค้าก็คงจะลืมนะแต่ทั้งหมดนี้โอเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ความไว้วางใจและความเชื่อใจนะคะ ทางลูกค้าเองนะคะคงจะมองว่าเราเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตเนาะเราอาจจะไม่ทำร้ายเขาแน่นอนเขาก็เลยไม่ทักท้วงไม่ทักถามเลยแม้แต่นิดเลยนะคะทั้งๆที่มีการคุยไลน์มีการคุยรายละเอียดอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องอย่างอื่นแต่เรื่องโฉนดไม่ทวงไม่ทัก ไม่อะไรเลยนะแปลว่าเขาไว้ใจเราและทุกคนคิดดูสิคะเขาไว้ใจเราขนาดนี้แล้วเราจะทรยศหรือหักหลังเขาได้ไหมซึ่งส่วนตัวเรามันไม่ใช่แบบนี้อยู่แล้วนะคะเราเป็นคนที่ ให้ใจเขาและเขาเองก็อาจจะให้ใจโออยู่ก็ได้ดังนั้นโอต้องรีบนะคะพรุ่งนี้เช้าต้องรีบส่งนะคะไปถึงบ้านเร่งด่วนเลยนะคะ ที่อยู่ลูกค้าอยู่ที่โอแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้โอจะรีบส่งให้ถ้าลูกค้านะคะได้มาเห็นคลิปนี้นะคะโอต้องขอโทษจริงๆโอลืมนะคะและโอขอบคุณมากๆที่ไม่ตามไม่แบบรู้สึกระแวงไม่รู้สึกว่าจะมาแบบโอจะคิดไม่ดีโอจะทำไม่ดีหรือเปล่าไม่ได้ทำอะไรให้โอรู้สึกว่าลูกค้ากำลังกังวลหรือว่าลูกค้ากำลังกลัวนะคะดังนั้นขอบคุณมากๆเลยที่ไว้ใจโอมากขนาดนี้สัญญานะคะโอจะไม่ทำให้คุณลูกค้าไม่ว่าแค่คนนี้นะทุกๆคนจะไม่ผิดหวังในตัวโอเลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะโอจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยตรงไปตรงมานะคะซื่อสัตย์สุจริตนะคะโอไม่โกงไม่กินไม่บวกไม่เทินราคาแม้แต่บาทเดียวคือนี่คือโอเป็นการยึดหลักข้อนี้และในการทำงานของโอมาตลอดประมาณ3ปีเนี่ย มันขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ของขึ้นนะคือการค้าขายหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันก็คือขึ้นคือเจริญขึ้นนะคะก็อาจจะมาจากตรงนี้ดังนั้นทุกคนนะคะใครก็ตามที่มาเห็นตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะโอทำให้ทุกอย่างแบบตรงไปตรงมาโปร่งใสเลยนะคะตั้งแต่วันแรกที่ลูกค้าซื้อเนี่ยลูกค้าก็ส่งหนังสือมอบอำนาจมาให้โอเป็นคนจัดการดำเนินการโอนเองเลยและตอนนี้หนังสือมอบอำนาจที่โอให้เขาเผื่อมาให้ทุกครั้งนะคะทุกคน เวลาที่โอจะไปโอนอะไรก็แล้วแต่โอจะให้ลูกค้าถ้ามอบอำนาจมาให้โอทำหรือดูแลโอจะบอกว่าให้เผื่อมานะและลูกค้าก็ไม่เคยงอแงเลยเผื่อมาให้โอด้วยนะคะแต่ถ้าโอเป็นคนร้ายโอนิสัยไม่ดีโออาจจะไปโอนเป็นชื่อโอก็ได้แต่ว่าโอไม่ทำนะเพราะว่ามันสิ่งแค่นี้ โอไม่สามารถที่จะมาลบล้างชีวิตโอทั้งชีวิตที่ยังจะเหลืออยู่นะคะ ดังนั้นจะไม่ทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าเอาเปรียบเขาหรือว่าโกงเขาเพื่อได้มาเป็นของเราไม่ทำแน่นอนนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยเนี่ยดูสิโอเพิ่งไปโอนมาวันที่ 26 เมษายนดูสิคะทุกคน 26 เมษายนนะคะ โอนให้เป็นเจ้าของให้กับลูกค้า แล้วก็อยู่กับโอมาจนตอนนี้ ผ่านไปกี่วันแล้วเนี่ย 2-3 อาทิตย์จะเดือนหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้โอจะรีบส่งให้นะ ขอโทษเป็นอย่างสูงเลยที่เป็นคนขี้ลืมนะคะ และขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจากใจเลยที่ไว้ใจที่รู้สึกว่า ไม่กังวลอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ รีบส่งโอคิดว่าน่าจะไม่เกิน3 วันนะคะ คุณลูกค้าได้รับแน่นอนค่ะโฉนดพร้อมส่งถึงบ้านแล้วนะคะ เสิร์ฟทุกอย่างให้ถึงบ้านเลยค่ะ ส่งใจไปด้วย